คนที่โดนบล็อกนะครับผมสำหรับถุงเงินเข้าแอป ไปใช้งานไม่ได้นะครับมี การเข้าข่ายผิด มาตรการต่างๆนะครับ <coughs> ให้เข้ามาในเว็บเราชนะเลยนะ search จากใน Google ได้เลยเข้ามาในเว็บปุ๊บ ในส่วนตรงนี้เราก็จะอยู่หน้าเว็บแล้วเนาะให้เลื่อนลงมาข้างล่าง เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าการจัดการข้อมูลร้านค้านะครับตรงนี้ กดคลิกเข้าไปได้เลย ในส่วนนี้ก็ใส่เบอร์โทรนะครับ โอเคพอใส่เบอร์โทรเรียบร้อยก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ รอรับรหัส OTP จากมือถือนะฮะ โอเคพอเราใส่เรียบร้อยแล้วเขาก็จะแจ้งขึ้นมาว่าท่านไม่สามารถเข้าสู่ระบบจัดการร้านค้าได้นะครับเนื่องจากมีพฤติกรรมผิดเพี้ยนไปจากการใช้งานปกติก็ให้เพื่อนๆกดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้เขาก็จะให้เราอ่านนะครับกฎการดำเนินการต่างๆเพื่อนๆก็ลองอ่านให้ครบถ้วนนะครับ ในส่วนตรงนี้ข้อที่1นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับ เราก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม หรือขอรับแบบฟอร์มข้อโต้แย้งได้ที่สำนักงาน สัมพันธมิตรอะไรเนี่ยสามพันธมิตรในพื้นที่กรอกแบบฟอร์มข้อมูลข้อโต้แย้งให้ครบถ้วนนะครับผม แล้วก็จัดส่งแบบฟอร์มเอกสารนะครับผ่านช่องทางเลยก็คือส่งมาทางเมลชื่อว่าอันนี้นะครับ หรือว่าจะส่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือจะไปส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนสำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงการคลังก็ได้นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกท่านไหนนะครับ หากท่านไม่ยื่นหนังสือโต้แย้งภายในวันที่กำหนดนะครับจะถือว่าท่านเข้าข่ายกระทำความผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการนะครับผม และอาจจะถูกดำเนินคดีตามหลักเกณฑ์ได้นะครับเงื่อนไขตรงนี้และความยินยอมสำหรับผู้ให้ประกอบ และหรือผู้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยท่านที่จะได้ความยินยอมตั้งแต่ข้างต้นเนี่ยอะไรที่เขา กฎข้อแม้ของเขาอะท่านจะได้ความผิดก็คือให้ท่าน ตกลงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นะฮะเป็นแบบฟอร์มเขียนข้อโต้แย้งนะครับก็จะมีให้เราระบุชื่อเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ การรับชำระเงินค่าสินค้าเนี่ยปอมจะแจ้งก่อนนะครับว่าการรับเงินค่าสินค้าเครื่อง EDC เนี่ยมันจะเป็น เครื่องของร้านธงฟ้าครับแล้วก็อีกกลุ่มคนหนึ่งก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันถุงเงินก็คือใช้ในโทรศัพท์ ไม่งงนะครับ EDC คือเครื่องที่ใช้ในร้านธงฟ้าที่สามารถเสียบบัตรได้สำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีร้านธงฟ้าก็ใช้แอปถุงเงินก็ไม่ต้องงงนะครับมันคือเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดแหล่งที่มาจากสินค้าก็คือเราไปซื้อของจากไหนมาขายนู่นนี่นั่นเราก็กรอกไปนะครับผม กรณีผู้ประกอบการชื่อสถานที่เสียภาษีนะฮะตรงนี้เราก็อ่านแล้วเราก็เขียนไปนะครับ ใครที่จะขายของออนไลน์แล้วไม่รู้จะกรอกยังไงก็ ความเห็นส่วนตัวของปอมให้ลองโทรไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ดูนะครับผมว่าเราจะกรอกยังไงเพราะว่ามีหลายคนนะครับที่ไม่มีใบประกอบการขายของตลาดนัดเนาะ ก็ทีนี้ก็ กดตกลงไป ก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรมากก็คือ ง่ายๆเลยเพียงแค่ให้เพื่อนๆเนี่ย ดาวน์โหลดแบบฟอร์มตรงนี้มา แล้วก็เขียนกรอกพิมพ์เนี่ย ถ้าดาวน์โหลดมาในคอมเนี่ย มันจะพิมพ์ได้เลยแล้วก็ส่งไปที่เมลที่ผมแจ้งข้างต้นเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับผม